เอ็กซเรย์สีกากี ภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ไม่มีสิ่งใดที่ตำรวจไทยทำไม่ได้
ที่เพิ่งได้ออก และปัจจุบันนี้คำนวณไม่ถึงกี่กิโล
นี่คือวาทะอมตะของพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์
ได้ลงไปให้เรียบร้อย หลังจากนี้ครับผมจะส่งผู้ที่จะสำนักการ
และถูกพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรนำมาปฏิบัติครบถ้วน
เพื่อระดมความช่วยเหลือจังหวัดน่านผมจึง
ทั้งกอบกู้ศรัทธาองค์กร
ในฐานะของ
เยียวยาตำรวจที่เคยถูกเอาเปรียบ และสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนในยุคที่หลายองค์กรรัฐถูกตั้งคำถาม
แล้วก็ มอบท่านรองเจ้าคณะอำเภอเชียงรายจังหวัดเชียงราย
หนึ่งในผลงานเด่นคือปฏิบัติการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
เพราะว่าแพร่
จัดการพระที่แสวงหาผลประโยชน์ เสพเมถุน เสพยา เล่นพนัน ฟอกเงิน และหนีคดี โดยมีพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรง คุมปฏิบัติการ เป้าหมาย 181 แห่งทั่วประเทศ จับกุมแล้ว 154 ราย ทั้งพระและอดีตพระ พร้อมเร่งให้ลาสิกขาทันทีตามระเบียบใหม่ของเถรสมาคม กรณีเด่นคือการจับพระสุรัตน์ พระลูกวัดคลอง 6 ปทุมธานี พัวพันเครือข่ายฟอกเงินยาเสพติด ถูกจับขณะบิณฑบาต ปฏิบัติการนี้ช่วยชำระล้างวงการสงฆ์ สร้างความมั่นใจให้พุทธศาสนิกชน พร้อมเดินหน้าจัดการมูลนิธิ วัด และพระที่กระทำผิดทุกจังหวัด ประดู่แดงทิ้งท้ายขอให้ตำรวจยุคนี้สะสางมารศาสนาอย่างรวดเร็ว เด็ดขาด และไม่เลือกปฏิบัติ เพื่อคงไว้ซึ่งศรัทธาและความสะอาดของพระพุทธศาสนา สนับสนุนเนื้อหาคุณภาพโดย World Gas ธนาคารออมสิน เมืองไทยประกันชีวิต และทุกท่านสามารถติดตามเนื้อหาคอลัมน์ X-ray สีกากีโดยประดู่แดงได้ที่ ThaiTabloid ค่ะ